สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ผมเฟรมชวินนะครับ รับบทเป็นคุณหมอตะวันนะครับ
ครับผมฟลุ๊คพงศกรครับผมรับบทเป็นหมอกครับผม
ครับ
เป็นไงพรุ่งนี้ซีรีส์จะ on แล้ว อี พี แรกหลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนาน
อืม
อ่า
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเรารู้เราก็อยากดูแล้วก็อยากลุ้นไปพร้อมกับคนดูเหมือนกันครับใช่
ใช่ครับผม ก็เหมือนฟลุกเลยนะครับผมตื่นเต้นนะครับ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นนอนนะครับผมตื่นมาก็เต้นเลย
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าซีรีส์มันใช่ครับซีรีส์มันใกล้จะฉายแล้ว
ห้าบาทสิบบาท
พวกเราเหนื่อยกันมาเป็นเวลาสองปีกว่า
ใช่ ใช่
นะครับ ก็ท่ามกลางสถานการณ์โควิด
ครับ
ต่างๆนานาด้วย
อืม
ถ่ายทำจนเสร็จแล้วก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับผม
ใช่ อืม ครับ ครับผมก็ต้องพูดได้เลยว่าในสุดวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่เราจะได้ดูแล้วนะครับ
วันนี้ที่รอคอยของจริง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
วันที่เราจะได้เปิดตัวหรือเปล่า
ใช่
นะ
ก็ก็ด้วยใช่ครับก็ด้วย
ใช่ก็ต้องขอฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับแฟนคลับทุกๆคนนะครับใช่
ฝากฝากคู่ใหม่นะครับระหว่างหมอกับมอเตอร์ไซค์ด้วย
เปิดตัวหลังจากดูใจมาสองปีอย่างเงี้ยวะ
อะไรนะครับ
เปิดตัวมาหลังจากดูใจมาสองปี
โอ้โห
อืม
ก็เป็นคู่รักป้ายแดงเย้ยยังไง
เออ
ไปรอดูก่อน
ใช
คือใน่เรื่องเนี่ยเขามีเจ้าของกันแล้วยังไงแล้วแบบว่าเขาก็โดนหักอกกันโดนทิ้งทั้งคู่
อืม
แล้วก็มาเจอกันแล้วมันจะเกิดเป็นความรักได้ยังไงอะงงละสิ
ใช่ผมก็งงผมฟังผมก็งง
เออ
ว่ามันเกิดเป็นความรักได้ยังไง
นั่นน่ะสิครับผมเกิดเป็นความรักได้ยังไงต้องมารอดู
อา
นะครับผมเหตุเกิดที่โรงพยาบาล
อ่ะพูดถึงการ
เค เท็น
<laughs> โอเคครับเข้าใจ
พูดถึงการถ่ายทำว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็
สนุกนะครับ
ครับการถ่ายทำก็ถือว่าอ่ายังไงดีล่ะ
สนุกใช่ เรามันก็มีในส่วนที่สนุกแล้วก็มีส่วนที่แบบอ่าเหนื่อยแล้วก็เราเรียกได้ว่าเราเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับงานดีกว่าทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกๆคนเนี่ยครับตั้งใจเพื่อที่จะให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่ อืม ใช่ครับทุกคนก็ อยากให้มันไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆอะเนาะเพราะว่า
ใช่
มันถ่ายทำยาก
ครับ
พวกเราก็คือเต็มที่กันทุกฝ่าย
อืม
ครับผมก็ประมาณนี้ฮะ
ครับ
ถามฟลุ๊กหน่อยเฟรมเนี่ยเขามีประสบการณ์การแสดงมาเยอะเขาแนะนำอะไรเราบ้างไหมคะ
อืมเฟรมเนี่ยผมบอกเลยนะผมรู้จักเขาตั้งแต่เด็กนะแต่เขาไม่รู้จักผม
โอ้โห เฮ้ย
อืมคือ
แสดงว่าคุณแอบมองเขามานานแล้ว
โอ้ยแอบมองแอบดูเลยคือเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเฮ้ยคนนี้นี่มันเอาเรื่องเท่อะในความรู้สึกเรานะในความที่แบบเป็นเด็กแล้วก็แบบเห็นคนในรุ่นรุ่นเดียวกับเราที่ไปเล่นหนังแล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอืมเขาน่าจะแบบ
เอาเรื่องด้วย โอ้โหขอบคุณครับ
เป็นคนที่เก่ง พูดไม่ถูกเลยลิ้นพันเขาน่าจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบตอนที่รู้ว่าเราจะได้เล่นกับเขาเนี่ยเราก็แบบแอบมีเกร็งๆบ้างนะเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาร่วมงานกันเนี่ยก็ไม่ใช่เลยครับเฟรมเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เต็มที่ตั้งใจทำงานสุดๆครับ
อย่า ครับผม
ไงผมพูดอวย
ก็
ลอยละลอยละ
คุณสุดๆเลยนะอวยยศสุดๆเลย
อืมน่ารัก โอยโอยยศเลยครับผมแต่เอาจริงๆคือผมก็ต้องขอบคุณฟลุกด้วย
อืม อ่าไม่เป็นไร
นะครับผมที่เป็น partner ที่ดีกันมาตลอดระยะเวลาสองปีกว่า
อืม ใช่
ช่วยกันจนซีรีส์นี้ออกมาสำเร็จก็คือเราเราช่วยกันนะครับเพราะว่าคนใดคนหนึ่งจะแบบมันทำเดี่ยวไม่ได้มันเป็นงานคู่ที่
ใช่ ต้องไปด้วยกัน
เราต้อง มันต้องมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะใจเรามันต้องไปด้วยกัน
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าฟลุกเขาก็ support ผมในเรื่องของการทำงานได้เป็นอย่างดี นะครับเราก็คอยช่วยเหลือกันอะไรต่างๆไม่ได้หรือว่าไม่ดียังไงเราก็คอยแก้ปัญหากันไป
อืม
ก็รู้สึกว่า ผมก็ผูกพันกับ character นี้แล้วอะกับตะวัน
แล้วผูกพันกับผมไหมครับ
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณ
ไอ้ยา
ผูกด้วยเงื่อนที่ไม่สามารถที่จะคลายออกได้ง่ายๆด้วย
บลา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 
ไม่ต้องชงเลยชงเอง
อืม
ชงเองนักเลงพอ
เออ
ไม่นะ
ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงประทับใจยังไงกับพระเอกคนแรกในชีวิตของเรา
อ๋อผมนะ ผมรู้สึกว่า
<chuckles>
เขาเป็นคนที่จริงจังกับงานเขาเขาก็คือแบบเหมือนกับว่า คือเราก็เหนื่อยกันเยอะอะเราก็เห็นว่าแบบบางทีแบบเราอดหลับอดนอนเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคอยแบบเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยพวกเราใกล้แล้ว
อืม อืม
ขอให้กำลังใจกันอะ
ใช่ครับ
เออมันจะไม่แบบมันจะไม่ท้อแบบคนนึงท้ออีกคนนึงแบบท้อด้วยมันไม่ใช่ไงคือเหมือนกับเราเหนื่อยอีกคนนึงก็ต้องเป็นคนคอยแบบ
ใช่ อืม ก็ให้กำลังใจกันอยู่สองคนใช่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเราอยู่กันสองคนตลอดในกองเนี่ยครับ
คอยปลุกกัน ใช่ครับผมทั้งกองไม่มีใครครบครับผม
ใช่ครับผมก็เลยให้กำลังใจกันเอง
จะบ้าเหรอ เออ
<laughs> ครับ
ใช่ครับประมาณนี้
ก่อนหน้านี้เฟรมเคยบอกว่าเขาเขินสายตาคุณนะ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ก็อย่างแบบเวลามันมีโอ้โหดูดูเด็กดูเขามองดิ มันกระลุ่มกระเหลี่ยไหมเออ
มันกระลุ่มกระเหลี่ยกระลุ่มกระเหลี่ยคืออะไรครับ
กระลิ่มกระเหลี่ยก็มันดูกุ้มกิ่มใช่อย่างแบบเวลาแบบซีนที่
อ่า อ่า
อยู่ด้วยกันต้องใช้แบบการการแบบสื่อสารทางอารมณ์
ครับ อืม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 
อืมเขาก็จะสามารถทำแบบว่าแบบมองเราแล้วก็มีแบบอมยิ้มมีอะไรของเขาอ่ะก็มัน
มอง
อืม
เป็นแบบ
แบบมองแบบไหนอะคะ
ฮะ
มองแบบไหนหันไปมองให้ดูหน่อย
มันก็
君の虜になってしまえばきっと。
จริงๆมันก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทำอยู่เนี่ย
มันก็มองปกตินะครับมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรใช่
เอาแสดงว่าคุณก็ตอบเขามันปกติอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่เวลาเราแบบ ชอบใครสักคนหนึ่งเราจะใช้สายตาอีกแบบหนึ่งมองเขาอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างในตัวหมอกเนี่ยคือคือมันรู้สึก ดีกับหมอตะวันมันก็ต้องใช้สายตาที่มันรู้สึกดีกับหมอตะวันจริงๆครับ
เออ
เอางั้นเมื่อกี้เมื่อกี้เฟ ฟุกหรือเป็นหมอ
เออเมื่อกี้เป็นไรอ่ะ
ผมแยกไม่ถูกน่าจะเป็นฟลุกมั้งครับ
อืม
เฮ้ย
ใช่ครับก็จะประมาณนี้
อย่างนี้ก็เท่ากับคุณต้องชอบเขาสิเพราะคุณบอกว่าคุณใช้สายตาแบบ
โอ้โหอย่าว่าแต่เราชงกันเองนะพี่ที่เนี่ย
พี่ชงเก่งชงจนนี่หมดแล้ว
จริง โอ้โหแบบไม่
อืม
แล้วยังไงชอบเขาหรือเปล่า
ใส่น้ำตาลเลยเข้มๆเลย อะไรนะฮะ
เนี่ยฟุกอะชอบเฟรมหรือเปล่าคะ
ก็ ก็ชอบครับคือเราชอบแล้วก็ชื่นชมเขาในฐานะที่เป็นคนเก่งแล้วก็ตั้งใจทำงานครับใช่
ครับผม
คุณรู้เปล่าว่าเขาเคยให้คะแนนความน่ารักคุณเต็มสิบเลยนะ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้เลยอันนี้คุณชงหรือเปล่า
ไม่จริง
<laughs> แต่เขาน่ารักเขาน่ารักเขาน่ารัก
นี่มีหลักฐานไหม
ๆเคยให้สัม
ก็ขอบคุณครับผมเฟรมเขาก็น่ารักเหมือนกัน
เออต้องหันไปขอบคุณ
อืม
ขอบขอบคุณมากครับคุณก็น่ารักเหมือนกันนะครับ
สบตาเขาด้วยสิ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เอองั้นคุณให้คะแนนเขาเท่าไหร่ความน่ารักของเขา
ผมคะแนนเต็มเท่าไหร่ครับ
คุณจะให้เต็มเท่าไหร่ล่ะเต็มร้อยหรือเต็ม
ผมให้สิบเต็มสิบเลยครับ
โอ้โหงั้นผมให้สิบเอ็ดได้ไหมอ่ะ
อืม งั้น
เออ
เออเพราะเขาเรียกว่าน่ารักเกิน
ผมให้สิบสอง
เอ
นี
อืม่
อ
งั้นผมให้สิบสอง
เกรดเท่ากันอีก
อืม
งั้น spoil สักซีนหนึ่งได้ไหมของคู่นี้ให้เราหน่อย
ก็คือ ก็คือเอาง่ายๆว่า เรามีซีนไปถ่ายที่ต่างจังหวัด
อ่าผมจำได้ดีเลยซีนนั้นอ่ะ
เอ อคิดดูว่า เออ spoil เท่าเท่านี้แล้วกันเนาะคือเรานอกจากความรักในเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของออฟฟิศเรื่องของโรงเรียนแล้วเนี่ยเราเนี่ยถือว่าเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เราไป
ใช่ หลาย location
หลาย location มาก แบบว่าไปถ่ายกันที่ต่างจังหวัดบ้างขึ้นดอยบ้างอะไรบ้างคือ สวยมากผมบอกให้เลยว่าภาพสวยมากตอนนี้ teaser ออกทุกคนน่าจะได้เห็นกันไปแล้วแหละ
ใช่ ใช่ครับ
เออก็อยากให้รอดูในซีรีส์จริงมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าใน
อืม
teaser แน่นอน
อืม
ครับ
แล้วอะไรคือความพิเศษของเรื่องนี้ที่ทุกแฟนๆจะต้องติดตาม
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเป็นเรื่องราว ความรักที่มีหลายๆคู่มากกว่าใช่แล้วใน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 ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันเป็น
ใช่ครับ
ซีรีส์วาย feel good ครับผมคืออย่างที่
อืม
เราดูตัวอย่างเรารู้สึกว่าไม่ใช่แฟนคลับวายก็สามารถดูได้สามารถอินไปกับเรื่องนี้ได้ครับใช่คือทุกทุกคนสามารถดูได้แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทุกๆคนมีความสุข
อืม ใช่ครับ แล้วก็เป็นเรื่องความรักอ่าระหว่างสองอาชีพ
ใช่ อืมที่มันแตกต่างกันอืม
ที่ได้มาเจอกัน ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงเนี้ยเราก็มาช่วยลุ้นกันว่าตัวละครสองตัวเนี่ยเขาจะรักกันได้ยังไงแล้วจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
ที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันจะไปต่อได้ไหมก็ต้องติดตามกันด้วยครับ
พูดถึงเพลงที่ทั้งสองคนได้ร้องด้วยกันหน่อยกลัวเธอรู้
ครับ ก็สำหรับเพลงกลัวเธอรู้นะครับก็เป็นเอ่อ
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นซิงเกิลแรกที่เฟรมได้ร้องประกอบละครเลยแล้วก็เป็นการทำเพลงแบบจริงจัง
ใช่ ครับ
ครั้งแรกก็รู้สึกดีใจมากครับที่เอ่อมีเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็เขาแต่งเนื้อร้องทำนองได้ดีมาก
อืม ใช่ครับดีมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเสียงสูงสูงเหลือเกิน
ใช่ครับ
ต้องต้องมีการแบบว่า warm อย่างหนักเลยก่อนที่จะเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมฟลุ๊คเป็นไงครับเรื่องเพลง
ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่จริงๆเป็นเพลงที่ดีนะครับแล้วก็เพลงเนี่ยมันถ่ายทอด เรื่องราวของซีรีส์นะครับตามตามแบบ
เรื่องเออ
ตามแบบเส้นเรื่องต่างๆ ตามเนื้อเพลงต่างๆ คืออิงมาจากซีรีส์เลยครับ อย่างถ้าใครได้ฟังเนี่ยก็อย่างท่อนที่แบบถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยเราจะมองหน้ากันได้เหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราบอกความรู้สึกอะไรกับใครไปเงี้ยเรา
อ่า มองหน้ากันไม่ติดเนาะ
ใช่ครับใช่มองหน้ากันไม่ติดเพราะว่ากลัวเธอรู้
เอ อ นี่
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้กลัวเขารู้ป่ะคะ
ก็
ผมว่าตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วแหละ
ใช่ครับไม่มีอะไรต้องเขินไม่มีอะไร
มันชัดเจนขนาดนี้แล้วอ่ะ
ชัดเจนคืออะไรคุณยอมรับว่าเขาจีบคุณเหรอ
ต้องอะไรแล้ว
บางทีอ่ะมันไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำพูดก็ได้
ไม่อันนี้หมายถึงใครครับ
เออ ครับผมหมายถึงว่าความรักของ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค
เฟรมและฟลุกเอ้ยความรักของตะวันกับหมอก
เอ้ ย
อ่าใช่
อะไรแบบนี้ครับผม
แล้วสรุปเป็นเฟรมฟุกเหรอ
ใช่
ฮะ
สรุปเป็นเฟรมฟุกเหรอ
มันต้องเป็น
ฟลุกเฟรม
เออ
อ่า
ตะวันหมอก
อืม
หมอกตะวัน
หรือว่าคุณอยากเป็นเฟรมฟุก
มันจริงๆมันต้องเป็นอะไรครับนี่มันต้องเป็น
แล้วคุณอยากเป็นอะไรล่ะ
ฟลุ๊คเฟรมใช่ไหม
ได้ครับก็
ใช่
จริงๆมันต้องเป็นฟลุ๊คเฟรมหมอกตะวัน
ครับ อืม
ใช่ครับยังไงก็ขอขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับใครที่ยังใช้เฟรมฟลุ๊คอยู่ก็เปลี่ยนเป็นฟลุ๊คเฟรมนะครับและใครที่ใช้ตะวันหมอก
ก็ตามนั้นเลย เออ ได้ครับ
หรือว่าคุณจะแบ่งแบบวันคู่วันคี่เหรอ
ก็เปลี่ยนเป็น หมอกตะวันนะครับ
ก็คืออย่างเงี้ยผมเอาจริงๆคือผมอะไม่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 รู้
ใช่ผมก็ไม่รู้
ใช่แต่แค่ทุกคนเนี่ยตัด แฮชแท็ก My Life มาก็พอ
อืม
เออแล้วคุณแบบจะแบบยังไงผมก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่ว่าเขาจะไป
ใช่แต่อย่าอย่าเอาห่างกันก็พอครับให้อยู่ด้วยกันไว้
จิ้นกันแบบไหนอะไรเงี้ย ใช่ขอให้ชื่อมันติดกันก็พอแล้ว
เออ
เฮ้ยโดนไปดีหนึ่งดอก
เอฟ เอฟ เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออเอฟ
ครับ
อืม
อะไรนะ ซี เอฟ กันเองหรือเปล่าตอนเนี้ย
เง
โอ้ยชงเก่งจังเลย
ย หวานเจี๊ยบ
ช่องนี้เนี่ยโอ้โห ผมยอมแล้ว
อ่ะเมื่อกี้คู่ของพี่ยุ่นกับ
ครับ
เบสเขาบอกว่าระดับความหวานของเขาเหนือกว่าคู่คุณแน่นอน
อื ม
แล้วก็ความน่ารักของคู่เขาในเรื่องก็น่ารักกว่าคู่คุณแน่นอนคุณมีอะไรจะ ส่วนเขากลับคืนไหมคะ
ผมอยากให้รอดูดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าคู่ผมเนี่ย
อืม
คือคุณดูแล้วคุณจะจิกหมอนอะ character ที่ตัวผมเองก็ยังไม่เชื่อว่าเฮ้ย ผมเป็นตัวละครนี้ได้ยังไงอะ
เฮ้ย
เออ
สุดยอดผมก็ยังไม่เชื่อ
แล้วก็ เออแล้วตอนนี้เชื่อได้ยังอะ
เชื่อแล้วครับ
โอเคครับผม
เพราะแบบพี่เป็นคนขิงมาว่าคู่เขาเป็นคู่หมอหมอนะมาเหนือกว่าอยู่แล้ว
อ่าดังนั้นมันก็ธรรมดาไง
อืมหมอกับหมอมันก็เจอกันได้อยู่แล้วอ่ะเออ
เขาอาจจะเจอเขาอาจจะเจอกันได้โดยทั่วไปเพราะว่าเขามีรูทีนที่เหมือนกัน
ใช่เจอหมอกับวินบ้าล่ะเอ
อืม
เออ
อเจอหมอ
วิน
เออ
กับวินบ้างล่ะ
มอไซค์ใส่เลยว่างั้น
ใช่อย่านะ
เออ
เฉียวเลยขับเฉียวเลย
ครับคุณหมอ
เร่งเครื่องได้อะครับพี่
คุณหมอระวังไว้ เออ อย่าเดินผ่านซุ้มวินผม
อืม
ตกลงคุณเป็นคุณเป็นหมอหรือคุณจะไปเป็นสาวซ้อนท้ายเขา
พวกผมไม่แว้นหรอก ผมแค่ชอบซีวอล์ก
อืม อืมอย่าเดินผ่าน
เออ อะไรแบบนั้น
สรุปคือถ้าเขาผ่านเราก็เฉียวใช่ไหม
ใช่ครับผม
ผมไม่รู้แต่อย่าให้เจอ คุณหมอ
อะค่ะงั้นให้ทั้งคู่ฝากแฟนๆหน่อยว่าให้ติดตามชมซีรีส์ อี พี แรกหน่อยของเราพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
ครับก็ยังขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าซีรีส์เราไม่ใช่ซีรีส์ตลกนะครับเมื่อกี้ที่คุยกันนะครับเป็นความโบ๊ะบ๊ะส่วนตัว
ใช่ ใช่เราซีเรียสครับจริงๆเราตั้งใจทำงานครับ
นะครับผม ใช่ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง My Ride ไว้ด้วยนะครับผมวันแรก on air วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
มกราคมนะครับผมทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา ห้าทุ่มสิบห้า แล้วก็ย้อนหลังได้ทาง
วี ที วี ครับผมเวลาตีหนึ่งครับ
ก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ